น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะ FC นะครับมา คราวนี้นะฮะ น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะครับ ก็ หาก็หาลุยก็ลุยนะ FC นี่นะครับมาดูฝ่ายแม่ครัวนะฮะ
อ่า อันนี้เมียของเจ้าของสระเนาะเนี่ย ดูดีนะครับตามไป
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ยังมาวางพูดไปบ้างข้าวพู
เออนี่แหละฮะเตรียมอะไรมาบ้างนะครับตำส้มตำเนาะ
โคกสากแล้วก็ น้ำปลาเนาะกระติบข้าวนะฮะ อันนี้ได้ปลาหรือเปล่า ยังเนาะ อ่ะ เฮ้ย มาดูด้านนี้นะ FC ใกล้จะแห้งแล้วแหละนะครับ แล้วก็เป็น EP ที่2นะฮะ ได้ไหมอิสระ โอ้ปลานั่นน่ะ จะแห้งแล้วนะครับ อ่าฮะ ยิ้มใส่กล้องหน่อย <laughs> พอจะขุดหานะ FC ดูนะครับดูลีลาการหาปลา นะครับหน้าหนาวเนาะ FC นะครับ นะไม่ได้ใส่ถุงเท้านะครับในการหาปลานะ FC โคลนทั้งนั้นนะครับ พอประมาณหนึ่งถ้าหนาวจัดๆนะ FC ก็จะขาแตกแข้งขาแตก นะครับ กดดู เจอไหมอิสระเจอไหม แย่เข้าไปเอามือแย่ เอามือกดเข้าไป ล้วง กำลังหานะกำลังน้ำแห้งเนาะ FC นะครับรอให้มันแห้งสนิทกว่านี้ก่อนเนาะแล้วก็ FC เดี๋ยวดูอีกครั้งนะ FC มาดูด้านนี้นะฮะ FC ที่นู่นนะครับปลาเยอะนะ ด้านนี้เนาะนะครับเพราะว่ามันติดน้ำก็จะแห้งติดพญานาคนะ พญานาค เอาลงไปก่อน ชาแนลกระตก ปูนะฮะ ตอนนี้น้องเขาก็หาปลา ได้อีกแล้วนะ
FC ปลาเยอะเหมือนกันนะฮะผมดูแล้วนะครับเนาะก็จะอยู่ใต้นะครับขอนไม้นะครับตอนนี้ก็ กำลังจะแห้งนะ FC นะครับกำลังจะแห้งนะ นี่นะครับ นี่ นะฮะ FC นะครับก็มีเรื่อยๆนะฮะ ปลา ผมอยากลงไปถ่ายแบบว่าให้เห็นแต่ว่า แบบโคลนเยอะนะ FC นะฮะ ลงน้ำไปแล้วนะครับมันจะออกมาจากรูนะ FC นะก็ลงมาแล้วนะฮะเนี่ย ออกมาแล้วครับเนาะ มันก็รู้ว่าน้ำนะครับผม ตรงไหนตรงไหน ตัวใหญ่นะฮะ มันก็จะมานะครับจากขอนไม้นะครับมาลงน้ำที่นี่นะ ก็จะเต็มไปด้วยปลานะครับเพราะว่ามันเคลื่อนย้ายมาแล้วนะ ลงมาจากน้องนี้แล้ว นะครับต้องตามไปดูนะฮะ โหมัน กระโดดลงมานะครับ มันลงน้ำทีแรกก็ โดดขึ้นนะ ลงมาเอานะ นะครับ ก็ ดูสินะครับลงไปแล้วนะ ตัวใหญ่นะฮะ ได้ไหม ผมนะเพราะว่าตัวใหญ่อยู่นะ โอ้กระโดดมาโอ้โห เห็นโอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปนะ เห็นในตารางไว้นะ ไปแล้ว ไม่ได้นะ ขึ้นแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่นะครับอ๋อสนุกเก็บปลานะ เอายากเอายาก เอายากเอายาก ใส่ปึ๊บ ใส่ปึ๊บจับ คุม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 เอายาก จะได้ไหมฮะเอาได้ไหม ได้ นะครับต้องตามไปดูนะฮะ โหมัน กระโดดลงมานะครับ มันลงน้ำทีแรกก็ โดดขึ้นนะ ลงมาเอานะ นะครับ ก็ ดูสินะครับลงไปแล้วนะ ตัวใหญ่นะฮะ ได้ไหม งมนะเพราะว่าตัวใหญ่อยู่นะ โอ้กระโดดมาโอ้โห เห็นโอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปนะ เห็นในตารางไว้นะ ไปแล้ว ไม่ได้นะฮะ ขึ้นแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่นะครับอ๋อสนุกเก็บปลานะ เอายากเอายาก เอายากเอายาก ใส่ปื๊บ ใส่ปื๊บจับคุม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 เอายาก จะได้ไหมฮะเอาได้ไหม ได้ น้ำก็แห้งก็เกือบจะแห้งสนิทแล้วนะฮะก็เหลือตรงนี้แล้วก็อันนี้นะฮะเนาะ โอ้โหเอาไปแล้วแล้ววิ่ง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  โอ้โห อยู่ในนี้นะฮะ นี่ นี่นะ อันแน่โม